อ่ามี เอฟ ซี มาปรึกษานะครับผมว่านกครูราคาแพงไหมนะ สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม อ่าหลังจากที่มีน้องท่านหนึ่งได้ปรึกษาผมนะครับผมว่า พูดง่ายๆนะคือเขาซื้อลูกนกมานะครับผมก็อยากได้ อ่าอยากได้นกนำ พูดง่ายๆนะผมได้ตอนแรกนั้นได้แนะนำอ่าเปิด YouTube ไปนะแต่ว่าน้องเขาก็บอกว่า เวลามันต้องใช้เยอะนะครับผม YouTube บ้างนู้บ้างนี้บ้างนะต้องเปิด หลายอย่างเปลืองไฟจะพูดง่ายๆแบบนั้นนะครับผมเขาอยากได้แบบ จบเลยทีเดียวนกครูแต่ว่ามันจะเพลงไหมถ้าเพลงก็ไม่มีตังค์ซื้ออะไรประมาณนี้นะครับผม ก่อนอื่นขอบอกเลยนะครับผม นกที่จะเอามานำนะครับผมไม่จำเป็นนกเพลงนะ นกไอไอที่ร้องที่บ้านอ่ะเก่งแต่ที่บ้านนะครับผมเอาแบบนั้นเลยมานำ อ่าให้มันร้องเยอะๆนะครับผมเก่งที่บ้านที่บ้านร้องเกือบตายนะไม่ต้องแบบว่าอะไรนะไปซื้อที่ลาวที่ชนะมาอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะครับผม อ่านกครูนี่เปรียบเสมือนนกที่ เน้นร้องเยอะไปก่อนนะครับผมเพื่อให้ลูกลูกนกได้ หัด ไอ คิว หัดเพลงพูดง่ายๆนะ พวกที่เป็นครูเพลงนะครับผมจะต้องขั้นแรกเลยนะจะต้องร้องร้องเยอะนะพูดง่ายๆไอ้พวกเก่งแต่บ้านดีมากนะแต่เขาจะเลือกอย่างแรกคือเลือกนำเสียงก่อนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเบิ้ลไม่ว่าจะเป็นอ่า แม่บทหรือว่าลากหวายหรือเพลงอะไรต่างๆนะ ที่ว่ามันมีราคานะครับผม โลโก้เลือกนก อ่าประมาณนี้ไม่ได้เลยนะ ก็คือนกร้องที่บ้านเยอะๆเราหาประมาณนั้นนกที่ร้องที่บ้านเยอะๆจะมีราคาไม่แพงนะครับผมไม่มีไม่เหมือนนกเข่งนะตัวนกเข่งเขาสามารถเอาไปต่อยอดต่อกำไรได้ แต่นกร้องที่ที่บ้านนะครับผมเปรียบเสมือนนกชายคาเขาก็เลยหานกชายคานะครับผมเพื่อไปคบ แต่เขาก็ต้องขอคลิปฟังคลิปเสียงก่อนนะว่านกร้องเพลงเป็นอะไร มีอาการเสียไหม บิดคอไหมร้องเพลงเสียไหม พูดง่ายๆก็คือมีเพลงแปลกๆออกมาไหมไปจำนกอื่นมาหรือเปล่าเลียนแบบนกอื่นมาหรือเปล่า อ่า ก็ขอบคุณนะครับผมที่มี อ่าพูดง่ายๆมีเรื่องราวไว้ได้พูดในคลิปนะครับผม ขอพูดเลยนะครับผมนกครูนี่ สำคัญนะครับผมนกครูสำคัญ นกครูตัวหนึ่งสามารถสอนลูกนกได้เป็นสิบสิบตัวนะครับผมแต่อย่ามากเกินไปนะเดี๋ยวมันจะสอนไม่ถึง อ่า พูดง่ายๆนะครูนกสักตัวหนึ่ง ลูกนกสักหกเจ็ดตัวสวยนะครับผมไม่เกินห้าตัวห้าตัวก็ได้ไม่เกินห้าตัวดีกว่านะ เออตกเจ็ดเริ่มมากเลยนะ พูดง่ายๆนะมันมีความสำคัญเลยนะครับผมครูครูนกนี่ พูดง่ายๆก็คือกระตุ้นนะครับผมกระตุ้นเพลงให้พวกลูกนกออกอยากร้องออกมาบ่อยๆนะครับผม อ่าเป็นตัวขัดเกลาได้ดีนะเขาเลยเรียกว่าครูเพลงเพราะอะไรอ่ะ บางครั้งน้องก็ก็ไม่รู้นะครับผมว่าครูนกอะไรประมาณไหนนะครูนกไม่จำเป็นต้องไปซื้อนกเก่ง ไม่ต้องเก่งอ่ะ นี่จำปากผมไม่ได้เลยนะครับผมก็คือเอาที่ร้องเยอะ แต่ที่สำคัญคือเลือกเนื้อเสียงมาด้วยนะครับผม ไอ้ที่เขาบอกว่านกเขาร้องแต่บ้านไปไหนไม่ร้องอ่ะเออไปนั้นเอามาได้เลยนะเราเอามา เป็นนกนำได้นะครับผมแต่ว่าไม่ใช่หลบนกนะ ไม่ใช่หลบนกกลัวนกซื้อมาเราก็ต้องหวังมีอนาคตบ้างนะครับผม อ่าแต่เราก็พอดูออกนะอันไหนเอาได้อันไหนเอาไม่ได้นะครับผมมันก็ เป็นความสำคัญตัวหนึ่งนะครับผมนกคูนี่คือต้องให้ความสำคัญด้วยนะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องไปเกรดเข่ง จำฟังฟังประโยคนี้ได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องเกรดเข่งเราเอามาหัด ไอ คิว อี คิว ของลูกนก แล้วที่เหลือก็ขึ้นอยู่ความสามารถของลูกนกนะครับผมว่า เขาจะหัด พูดง่ายๆนะเขาจะเขาจะงัดอ่า ความสามารถเขามาได้มากน้อยเพียงเพียงใดนะเขาจะเก็บ เหมือนร้องลากวายนี่เขาจะเก็บรายละเอียดของครูนกได้ถึงไหนนะครับผม แต่ผมเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง นกกรงหัวจุกนะมันเป็นสัตว์เลียนเสียงสัตว์อื่นนะครับผมบางทีมันร้องเสียงเหมือน นกบวชบ้างติดนกบวชบ้างอะไรก็มีนะครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม นกเวลาเลี้ยงตัวเดียวนะหรือว่าสองตัวเหมือนนกน้อยนะพออยู่ใน พอแถวบ้านมีนกสปีชีส์ที่คล้ายๆกับนกกรงหัวจุกที่อยู่ในตระกูลของนกปลดหัวโขนนะครับผม มันเก่งมากเลยมันสามารถเลียนเสียงได้เก่งมากเลยครับผมนกกรงหัวจุกนะ ยิ่งถ้านกไหนร้องเสียงเพี้ยนนะ ติดเร็วมากเลยนะครับผม แป๊บเดียวนะติดกันหลายตัวเลยนะครับผมบอกเลยว่าเสียงเพี้ยนนี่มาง่ายมากนะ ส่วนมากนะเสียงเพี้ยนก็จะเกิดจากการเลี้ยงตัวเดียวหรือเลี้ยงสองตัวผู้กับเมีย อันนี้ผมก็บอกไปตลอดนะพยายามเลี้ยงสักสามตัวสี่ตัวนะหานกไม้ได้โยนเพลงนะครับผมอย่าเลี้ยงตัวเดียวนะแต่ตัวเดียวก็ดีมันก็มีตัวเดียวมันไม่เจอใคร ใจสู้ฮึกเหิม อ่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์ของตัวเดียวก็มีประโยชน์ก็มีก็ดีก็เสียก็มีนะครับเราก็ต้องเอาไป วิเคราะห์กันต่อนะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับนกครูยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะเพราะว่า เอฟ ซี เข้ามาอ่านจะได้ประโยชน์เพื่อนๆคิดแบบนี้เลย ถ้าเราให้ความรู้ให้วิชานะครับผมมาเพื่อนๆจะได้วิชาจากของเพื่อนๆไปอีกนะครับผมเพราะว่า ส่วนมากนะ เอฟ ซี ในช่องผมตอนนี้ สองพันเก้าร้อย แล้วขอบคุณมากๆนะเกือบ สามพัน คนแล้ว ก็ มี สองพัน นะ มือใหม่ สองพัน นะผมบอกเลยแต่ถ้าคุณมีวิชาก็สามารถมอบได้จัดมาข้างใต้ได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ในทิศทางที่ดีนะครับผมเพื่อสร้างกำลังใจให้ต่อกันนะครับผมอ่าอันไหน พลังงานไม่ดีก็ ไม่ต้องเม้นดีกว่านะเออ พูดง่ายๆนะคือเราสามารถมอบมอบได้นะครับผมมอบความรู้เพื่อ ให้เด็กรุ่นหลังนะ ก็มีคนทักผมมาเยอะนะครับผมบางครั้งก็เกี่ยวกับ ส่วนมากเป็นอันดับต้นๆนั้นจะถาม อาการนกเพลงเสียนะครับผม อ่าแต่ถ้าหานกครูแบบนี้ ก็ต้องถามผู้รู้ที่ลึกๆนะผมก็ไม่ได้รู้ลึกๆผมก็รวบรวมข้อมูลได้บ้างไม่ได้บ้างถามเขาบ้างไอ้ที่มีอยู่เองกันนิดๆบ้าง รวบรวมมาให้แล้วนะครับผมก็ลองไปนำไปใช้ดูนะ อ่าประโยชน์ของนกครูนะเขาก็ไอ้ที่เขาโพสต์หาว่าหานก ชายคาส่วนมากพวกนั้นแหละแล้วก็เขาก็เลือกจากคลิปนะครับผมว่า เป็นคลิปเสียงไหน อ่าเผื่อที่เราเหมือนเราเล่นฟุตบอลเนี่ยไหมเราต้อง มีนักเตะดาวรุ่งเราต้องมีนักเตะอะไรแบบนี้เราต้องซื้อนักเตะมาเก็บ อ่าอันนี้เราซื้อนกครูก็เปรียบเสมือนซื้อโค้ชให้นักเตะ เอามาสอนลูกน้องลูกน้องอีกนะเอามาสอนดาวรุ่ง แล้วแต่อีกนะดาวรุ่งพวกนี้ว่ามันจะกบติดเพลงไหมแต่ถ้าที่น้องบอกมาว่า นกแกจะกบติดไหมไอ้นั้นยากแล้วนะครับผม อ่าแต่อันนี้ให้ความสำคัญกับนกครูนะคลิปนี้ผมให้ความสำคัญกับนกครูก็คือการ ไปหาซื้อนกครูไม่จำเป็นต้องเป็นนกเข่งนะครับผมนกครู เน้นลองเยอะไว้ก่อนแล้วก็ต้นเสียงที่เราต้องการเท่านั้นแหละครับผมที่เอามาฝากนะ วันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อรับชม ข้อมูลเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกรวบรวมมาให้ในช่องนะครับผม สวัสดีครับ